สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นประธานเปิดมหกรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยางพารา 2002 และพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 17:40 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยหม่อมศรีรัตน์มหิดล ณ อยุธยาไปยังศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเป็นประธานเปิดงานมหกรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยางพารา 2002 ซึ่งสถาบันวิจัยยางกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 กรกฎาคมนี้โดยในโอกาสนี้ได้พระราชทานเท้าเทียมให้แก่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อนำไปมอบให้แก่ศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติและโรงพยาบาลต่างๆพร้อมกับพระราชทานโล่และเข็มเกียรติคุณแก่ผู้ชนะการประกวดออกแบบผลิตภัณฑ์ยางรวมทั้งนักวิจัยดีเด่นพร้อมกันนี้ได้พระราชทานเงินที่เกษตรกรชาวสวนยางผู้ประกอบการและข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บริจาคให้กองทุนมหาวชิราลงกรณ์เพื่อการศึกษาโครงการจัดสร้างอาคารและพัฒนาวิทยาศาสตร์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์แก่รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วย สำหรับงานมหกรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยางพารา 2002 นี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและเพื่อส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมยางพาราของประเทศไทยให้ก้าวไกลสู่การแข่งขันในตลาดโลกอันจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับอุตสาหกรรมยางพาราของไทยในทศวรรษหน้า ต่อมาเวลา 19:14 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณวังสุโขทัยพร้อมด้วยหม่อมศรีรัตน์มหิดล ณ อยุธยาพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชูชีพหาญสวัสดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ในพื้นที่สวนบ้านกองแหะหมู่ที่ 4 ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับกราบบังคมทูลถวายรายงานเกี่ยวกับรายละเอียดการดำเนินงานโครงการและการกำหนดแนวทางในการใช้ประโยชน์ที่ดินดังกล่าว